สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามหนึ่งแปด ไอ คันนี้เป็นโฉม E สามสิบหก หรือโฉมนกแก้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องเดิม m สี่สิบสาม หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส หน้าหลังเดิมๆไม่มีชน น็อตไม่ขยับ เกียร์อัตโนมัติ สีสวย บางเดิมไม่เคยเก็บสี เครื่องเกียร์ดีใช้งานปกติทางไกลสบายไม่มีปัญหาความร้อน ภายในสวยสีเบจ มีต้องเก็บเสาบีนะครับ เจ้าของลงแจ้งไว้อย่างนั้น ก็ต้องลองถามเจ้าของดูนะครับว่าเก็บอะไรเสาบีเนี่ย ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอน รถอยู่เมืองนครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว